เดี๋ยวนะ
คือนางไม่พูดเลยเหรอ เหมือนตอนหนู baby นะ ถ้าตอนหนู baby มามีทำแบบนี้จ้าเอ
เด็กๆคิดว่ามันจะออกมาดีหรือไม่ดี
แม่ถือหม้อ
สวัสดีครับนี่คือแม่ถือหม้อพ่อ
สวัสดีค่ะ พ่อถือมีด
สลับกันพูดอีกแล้ว
วันนี้นะ เราจะได้ทำเมนูที่ลูกเราจะได้กินได้ แต่ว่ามันแปลก เพราะว่าปกติแล้วอ่ะมันเป็นเมนูไก่ทอด เอางี้ดีกว่า เราไปได้สูตรมาเนี่ยนะ ไปขออนุญาตเอาสูตรเขามานะ เป็นเพจ YouTube ชื่อว่าแบงกิซึ่งเขาอ่ะจะทำไก่ทอดแบบ
แบงกิ
KFC
แต่ทอดแบบทั้งตัวทั้งตัวเพราะ KFC อ่ะคือเขาก็เป็น
เป็นส่วน
ส่วนๆไหมแบบปีกน่องสะโพก
แต่คือเหมือนแบบถ้าทอดไก่แบบ KFC คืออารมณ์ประมาณแบบแป้งแบบกรอบๆแต่ด้วยความที่มันเป็นทั้งตัวมันจะอร่อยไหม
ไม่รู้เหมือนกันและอีกอันหนึ่งนะมันจะสุกเหรอ
แต่ว่าคนดูเขาเยอะมากนะ
คนดูเยอะมากใน YouTube เนี่ยนะ
11 ล้าน ตั้งแต่เราทำ YouTube มา เรายังไม่เคยถึงมีคลิปไหนถึง 11 ล้านเลย
คือเก่งที่สุดของเราคือเกือบ7ล้าน
อันนี้ 11 ล้าน
อันนี้คือ on air มาประมาณ30 30 30 ปีแล้ว
<laughs> อ่ะเราก็มาลองดูนะเผื่อมัน work
แต่ตอนนี้นะ
อะไรอีกอะ
ครัวใหม่ของเราเนี่ยมันสวยมากเลยนะอุปกรณ์
แต่อุปกรณ์ดีครัวดีทำไม่ได้ก็คือ fail เหมือนเดิม
ก็แค่นั้นเองใช่
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเขาเนี่ยทำยังไงโอเคไหมไป
เดี๋ยวนะ
คือนางไม่พูดเลยเหรอ ไม่พูดเลย
คลิปนี้ทั้งคลิปเหรอ
นางไม่พูดเลย หรือเราจะทำแบบไม่พูดไหมไม่พูดไหมเราลองทำแบบไม่พูดไหมเผื่อมันจะขึ้นยอดอะ
วันนี้
พี่กาย
เอาแค่ว่าเราพูดอธิบายเรายังทำไม่ได้เลยอันเนี้ยเขาไม่พูดแล้วเขาอธิบายได้แบบโคตรชัดเจนเลย
เริ่มมา
จริงๆนะลูกค้าอะไรต้องเข้ารู้ไหม
อะไร
เครื่องดูดฝุ่น
ทิชชู่ ทิชชู่ด้วย
เครื่องดูดมืด
เอาไก่นะ
อ่าฮะ
เราใส่ปาปริก้า
ใส่ไปเลยทั่ว
โอเค
ๆจากนั้น อันนี้นะฮะอันนี้คือเดี๋ยวค่อยลวกทีเดียวเลย
กระเทียมบด
เยอะไปไหมเยอะไปไหม มันเยอะมากนะ
กลิ่นอร่อยมาก
โอ้โหรู้ มันเยอะ
และให้มันอร่อยเนี่ยนะเราต้องใส่เข้าไปในข้างในด้วย
เอาไส้เอาอะไรอย่างนี้ออกเนาะ
ไม่อยากล้วงอ่ะ
ไป มือเลอะแล้ว ทำไมล้วงแบบ พี่จ๋ามากเลยนะ
หลังจากนั้นคือชุบแป้ง มา อุ้ยพอไหมใช่ยังไม่พอแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปชุบน้ำ
จุ่มน้ำเย็นอันนี้คือเย็นนะ
มา จุ่มน้ำ โอเค
แล้วก็เอามาจุ่มแป้งอีกเราตั้งน้ำมันเลยดีกว่าน้ำมันเราใส่ให้ท่วมนะฮะ
สูตรเขาคือไม่มีเกล็ดขนมปังอะไรเลยเหรอ ไม่มีเกล็ดขนมปัง
อย่างนี้เลยแล้วประเด็นคือเขาไม่ได้บอกเราด้วยนะว่า
ไนล่า
ตั้งน้ำมันร้อนไม่ร้อนยังไงขนาดไหน
มามีจะทำไก่ให้หนูกินเหมือนตอนหนูเบบีนะถ้าตอนหนูเบบีมามีทำแบบนี้อาเออาเอกินนมไม่ลูก จริงๆแล้วลืมบอกไปนะว่าเราต้องใช้แป้งทอดกรอบที่ปรุงรสมาแล้วเพราะว่าเราไม่ได้ใส่เกลือไม่ได้ใส่อะไรเข้าไปเพิ่มเดี๋ยวมันจะจืดเผื่อคนดูแบบเหมือนหนูอะ
งงนะ
คือไม่รู้เรื่องไงหนูก็ไปเอาแป้งธรรมดาที่เขาไม่ปรุงรสมามันก็จะรสชาติแบบจืดๆ
เรียบร้อย
แต่ตอนนี้คือเราต้องรอน้ำมันให้เดือดก่อนนี่มาดูสิลูก เนี่ยไก่
เด็กๆคิดว่ามันจะออกมาดีหรือไม่ดี
จะไม่ ให้หนู ลองกินด้วย
ได้เลยเดี๋ยวมามิจะต้องชิมอยู่แล้วว่าสูตรนี้คือใช้ได้หรือเปล่า
น้ำมันนะฮะเริ่มที่จะมีฟองอากาศขึ้นแสดงว่ามันกำลังเริ่มที่จะร้อนแล้วเทปนี้คือมีแต่ความรอไก่ละลายรอน้ำมันเดือดแนะนำนะถ้าแบบหิวมากๆโทรสั่งคิดว่าโทรสั่งกับทำเองอันไหนอร่อยกว่ากัน
โทรสั่ง
ถ้าดาดาเอาไก่ทอดมาที่โทรสั่งจากร้านกับทำเองเด็กๆเลือกอันไหน
ทำเอง
มาดาดาเอามาใส่แป้งบนไก่ไปเรื่อยๆมา
น้องไก่เสร็จแล้ว
น้องไก่เสร็จแล้วเหรอพร้อมทอดเลยยังเอเดน
พอแล้วน้องไก่ทำไมหนักจัง
เอาละตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะ
อ๋อ โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะพร้อมไหม
ลาเดนดูนะ1 2 3ไป ว้าว
นี่นะฮะเราจะใช้ไฟแรงแบบนี้ต้องบอกตรงว่านี่คือตามความคิดของพวกเราเลยแล้วพอเราจุ่มไปเสร็จปุ๊บตอนนี้ปรับไฟมาที่ระดับกลางก็คือเบอร์6
พี่กายคิดว่าเราต้องทำอย่างนี้ประมาณกี่นาทีขั้นต่ำ
ขั้นต่ำน่าจะ10โอเค
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจับเวลาไหมเผื่อว่าถ้าเกิดสมมติสูตรนี้สำเร็จเราจะได้บอกได้ว่าประมาณกี่นาที
10 นาทีสมมติอ่ะจับแล้วนะ
โอเค ลองดูนะเราตั้งเวลาอยู่ที่10นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันใช่ไหมหรือมันต้องมากกว่านี้โอเค
เรียบร้อยนะไก่ทอดของเราทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราทอดเนี่ยอยู่ที่20 นาทีคิดว่าน่าจะโอเคแล้วระหว่างทอดนี่ก็มีการแบบพลิกไปพลิกมานะกลัวข้างในมันไม่สุกอะ
20 นาที เอาแล้วนะเด็กๆดูโอ้
มันไม่เหมือนกับ KFC มันมีเกล็ดน้อยกว่า KFC
ลูกบอกว่ามันมีเกล็ดน้อยกว่า KFC แต่ก็จริงนะ
แต่ถามว่าดูดีไหมเฮ้ยดูดีนะ
ตอนนี้อยู่ที่ว่ามันสุกไหมเพราะถ้ามันไม่สุกอ่ะจะอร่อยแค่ไหนก็กินไม่ได้
เด็กๆน่องไหมน่องสะโพกเอาไหม
เอา
โอเคใครจะเอาส่วนนี้
เ
เอเดนเอาอันไหนลูกส่วนไหนส่วนน่องอีกข้างหนึ่งไหมหรือจะเอาปีกหรือเอาอะไร
เอาน้องที่แบบคีบอยู่ได้
อันนี้นะ
โอเค
เจ้าหัว
หัว
มันไม่มีหัวละลูก เอเดนปีกในล่าน่อง โอเค
เอาปีกเอาหนังด้วย
ได้เลย เดี๋ยวจัดการให้นะคะ
มีการเปลี่ยนตัวแท็กทีมนะเสี่ยคือไปเล่นปืนแล้ว
คีรินคือรู้เวลาเลย
รู้เวลาก็คือไม่ได้มาช่วยอะไรเขาเลย
ไก่สุก ไก่สุกก็คือมา ตอนทำก็คือไม่มาใช่ไหม
อยากกินไหมครับ จริงๆแล้วเราต้องหั่นจากอีกข้างหนึ่งนะฮะแต่ไม่เป็นไรเพื่อความสวยงาม
โอ้ นี่
ว่ากล่องไงย่า
ไนล่าเลือกส่วนของน่องปลายสะโพก
สะโพกสะโพก คีรินสะโพกไหมหรือปีกหรืออะไร
คีรินสะโพกหรือปีก
เล่นเอาไปสะโพก
โอเคเอาปีก
โอเค หนูอยากทำอ่ะ
เรียบร้อย โอ้โหดูข้างในครับ
ออมอย่าเลยครับมัน
นี่นะฮะ
ตอนที่ยังไม่ถ่ายอะครับดาดาโดนไปแล้วครับ
นี่ใช่ไหมมันคม
นี่นะฮะอ้าวสะโพกอีกข้างหนึ่งของคีรินใช่ไหม
ส่วนปี กของเอเดน
มันชิมของในร่างเหมือนมาก
ดูดีมาก
นี่
นี่ไงเอเดนอยากกินหนังใช่ไหมตะกี้เนี่ย หนังไม่ให้นาง
แป๊บนึง
อ๋อมันคือหนังของไนล่า โอ้ยอันนี้ดูดีมาก
นี่ต้องราดซอสไปด้วยตะกี้เนี้ยลิ้นชิมรสชาติเหมือน KFC เลย
เหรอ
อันนี้มายองเนส
ไนล่าราดเองเลย
ลองชิมกัน
ว้ายเยอะมากโอเค อ่ะกินสิส่วนหนัง
อร่อย
อร่อยเหรอ
อร่อยไหม
ขอชิมหน่อย มีรสชาติ
ดีไหม
ส่วนหนังก็อร่อยนะอ่ะส่วนเนื้อล่าชิมนี้ อร่อยไหม
หนัง
ใช้ได้
อร่อย
อร่อยเลยนะ
แต่อะไรรู้ป่ะของ KFC เนี่ยมันกรอบกว่า
แป้งเหมือนแป้งมันหนากว่า
มันแบบ มันกรอบครึบอ่ะอันนี้มันยังมีความ
แต่อันนี้ก็คือถ้าไปเทียบกับของคลิปแบงกี้เมื่อกี้เหมือนไหม
ไม่เหมือน
แป้งเรามันไม่ได้ไง
แป้งมันไม่ได้ของเขาได้กว่า
ใช่
ฟังเสียงนะคะ
โอ้ยกรอบ
โหกรอบ กรอบมาก
กรอบมาก
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่แบงกี้ก่อน YouTube แบงกี้
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่อนุญาตให้เราเอาคลิปมาเพื่อเอามาทำนะ
ใช่ครับผมก็ลองทำกันดูได้นะฮะไม่ได้ยากอะไรเลยนะหลายๆคนที่มีประสบการณ์ในการทำอาหารมากกว่าเรานะน่าจะทำได้ดี
ถ้าจะทำเมนูนี้ให้เผื่อเวลาไว้เลยว่ามีอย่างต่ำเนี่ย 30 นาทีต้องทำเผื่อไว้
30 นาทีเพราะว่า คือมันใช้เวลาในการทอดมาก
ถ้าใจร้อนๆหน่อยมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้
แล้วใจร้อนๆหรือสั่งเอาก็ได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นไก่ที่เป็น
สั่งเอาก็ง่าย
KFC หรือจะเป็นไก่ทอดหาดใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่
ว่า
15 นาทีได้กินแล้วครับ
<laughs> วันนี้ไปก่อนนะคะแม่ถือหม้อ
พ่อถือ
อย่าลืมกดอะไรคะ
ไม่ใช่
อะไร
กดไลค์กดแชร์กด
อะไร
subscribe ไม่ใช่ ไม่ใช่มาพ่อถือมา พ่อถือหม้อพ่อไม่ใช่ พ่อถือหม้อแม่ถือมีด
ไม่ใช่แม่ถือหม้อพ่อถือมีดถูกแล้ว เอาไปแล้วนะ โอเคไหม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พ่อถือปืนแม่ถือพ่อ
ดีมากพ่อถือมา
บ๊ายบา
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
ย